อยากสวย อยากหล่อ อยากดูดี ต้องไปทำศัลยกรรมที่ไหน ในวันเชื่อว่าคำถามเนี่ยคงจะมีหลายคำตอบครับ แต่ถ้าจะบอกว่าเชียงใหม่เป็นหนึ่งในศูนย์กลางศัลยกรรมความงามที่ได้รับการยอมรับทุกคนจะเชื่อไหม วันนี้นว่านมีคำตอบดีๆ เหตุผลดีๆว่าทำไมคนรักความงามถึงเลือกเชียงใหม่เพื่อเติมสวยเติมหล่อกันครับ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้อยากชวนคุยเรื่องของความงามครับนี่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้ความหล่อความสวยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับทุกคน <laughs> แต่ว่าในเคยสงสัยมาตลอดครับว่าเชียงใหม่เนี่ยทำไมถึงเป็นที่นิยมเรื่องของการทำศัลยกรรมครับคำถามเนี่ยมีคำตอบครับแต่ต้องไปถามจากผู้รู้ครับก็เลยไปขอคำปรึกษาจากหมออ้อครับหมออ้อจากนารดาคลินิกศัลยกรรมความงามภาคเหนือครับคำตอบที่ได้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจและก็น่าภูมิใจแทนวงการความงามเชียงใหม่มากๆครับไปดูเลยว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 ความสามารถที่เป็นสากลหมออ้ออธิบายให้นว่านฟังว่าศัลยแพทย์ที่เชียงใหม่มีความสามารถระดับสากลเลยนะครับผ่านการฝึกฝนจากสถาบันชั้นนำแถมยังใช้เทคนิคที่ทันสมัยทัดเทียมกับต่างประเทศไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมชาวต่างชาติถึงบินมาที่เนี่ยแก้งานยังมาทำศัลยกรรมที่นี่เลยครับผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งหล่อที่สำคัญปลอดภัยด้วยครับข้อ 2 ความปราณีตและศิลปะที่อยู่ในสายเลือดครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยโดยเฉพาะศัลยกรรมไม่ใช่แค่เรื่องของแพทย์นะครับแต่ยังเป็นศิลปะที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนครับคุณหมออธิบายให้ฟังว่าคนไทยของเรามีความเป็นศิลปินในตัวสูงครับฉะนั้นจะรู้จักการออกแบบใบหน้าให้เหมาะสมกับแต่ละคนครับเพื่อความสวยเพื่อความงามที่เป็นธรรมชาติครับไม่ใช่ว่าสวยบล็อกเดียวออกจากซีรีส์ตลอดครับ <laughs> ข้อ 3 ครับบริการที่ได้มาตรฐานและเป็นกันเองครับอันเนี้ยไม่ต้องถามหมออ้อครับสัมผัสได้เองจากนาว่านี่นะครับนาว่าเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปรีวิวคลินิกศัลยกรรมที่เชียงใหม่เยอะมากๆก็ต้องบอกว่ามาตรฐานคลินิกศัลยกรรมที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นมาตรฐานที่ดีเยี่ยมปลอดภัยครับที่สำคัญการดูแลจากเจ้าหน้าที่จากพนักงานเนี่ย อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองครับทำให้รู้สึกสบายใจตั้งแต่ไปทำหลังทำและหลายที่ก็กลายเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกันไปเลยครับข้อ 4 ครับชีวิตหลังช่วงพักฟื้นโอ้โหอันนี้ก็แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายครับบรรยากาศเชียงใหม่นี่ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับการพักฟื้นมากๆทั้งคาเฟ่ทั้งธรรมชาติทั้งอาหารทั้งบรรยากาศเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้การพักฟื้นที่เชียงใหม่เนี่ยมีความสุขมากๆครับและข้อสุดท้ายครับนาวานและหมออ้อลงความเห็นตรงกันว่าที่นี่ให้บริการในราคาที่จับต้องได้ราคาน่ารักราคาคุ้มค่ากับคุณภาพที่ได้สุดๆครับจึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติเนี่ยจึงเลือกเชียงใหม่เพื่อทำศัลยกรรมครับเอาละครับนวันเอามาฝาก 5 เหตุผลประมาณนี้แล้วกันครับก่อนจากกันไปนวันต้องขอบคุณหมออ้อจากนารดาคลินิกครับที่มาให้ข้อมูลดีๆแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากทุกคนในวันนี้ครับใครสนใจก็แวะไปปรึกษาหมออ้อได้นะครับนารดาคลินิกตั้งอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ครับ วันนี้ไม่ได้มาขายแต่ใครสนใจแวะไปปรึกษาแนะนำหมออ้อเลยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ